เลือกของเรา สามก็คือมุมเมืองเราเลือกแล้วมาพัฒนา ถ้ามีวงกลม แสดงว่ามีวงกลม สามหมายเลขเลยใช่ไหม มันจะเป็นเส้นเดียวกัน เส้นนี้ผมตุ้ยให้ใช้คำว่าเส้นแนวทางแห่งชีวิตหรือเส้นศิลปะนั่นแหละ ถ้าเรามีถ้าเรามีสามตัวนี้ แสดงว่าเรามีแนวทางในชีวิตของเรา เข้าใจยัง แล้วถ้าเรามีแนวทาง ชีวิตของเราก็จะเกิดอะไรครับ เกิดลูกค้าเกิด เอฟ ซี ขึ้นมา เรียกว่ามีคนเห็นด้วยคือ สร้างสร้าง เอฟ ซี ขึ้นมา มี เอฟ ซี หมายว่าเหมือนเต้นมีคนติดตามขึ้นมา มีหมู่คนติดตามขึ้นมาด้วยใจรักแล้วก็มีเมตตาขึ้นมา <coughs> ถ้ามีสองอย่างนี้ก็จะเกิดเส้นมังกร เจ็ดแปดเก้าก็คือ เจ็ดแปดเก้าคือเส้นแห่งความร่ำรวย รวยด้วยอะไรครับ รวยด้วยความรู้ความสามารถ รวยด้วย <coughs> รวยด้วยประสบการณ์ เข้าใจง่ายไหม ใจง่ายนะทีนี้จะเห็นว่ามันเกิดเส้นอีกเส้นหนึ่งขึ้นมาเป็นแนวเขาเรียกแนวอะไรแนวนอนใช่ไหมครับ หนึ่งสี่เจ็ดผมจะใช้คำว่าเส้นหลักการ เพราะฉะนั้นเราจะรวยเรา <coughs> เรามีทุกอย่างแล้วเราต้องมีหลักการ เหมือนเต้นน่ะก็ต้องสร้างหลักการของเราว่า <coughs> เวลาเวลาเราจะไลฟ์สดนี่เราจะต้องเตรียมอะไรบ้างเราจะต้องพูดอะไรบ้าง เราจะต้องแบบว่าวันนี้เราจะคุยเรื่องอะไรเราก็สร้างหลักการของเราขึ้นมา สร้างความเป็นอะไรครับสองห้าแปด สร้างความเป็นกันเองสร้างมนุษยสัมพันธ์ขึ้นมา ให้แบบว่าเวลาเราสอนหรือเราไลฟ์สดเนี่ย เราต้องอารมณ์ดีเราต้องแบบว่าให้เหมือนกับว่ามีผู้ฟังแล้วก็ให้เขามีความ เขาเรียกว่าอะไร <coughs> มีมนุษยสัมพันธ์เชื่อมโยงกัน ถ้าแบบ รู้สึกว่าเวลาไลฟ์สดมีคนกดไลค์ให้ขึ้นมาติ้งขึ้นมา คนเพิ่มมาฟังรู้สึกโอ้โหพูดพอเลย แต่ถ้าแบบเงียบปิ้งเงียบปิ้งไม่อยากพูดตัวไหนจบละเอาละหมดแล้วหมดแล้วหมดแค่นี้ก่อนนะพรุ่งนี้ค่อยไลฟ์ต่อ แต่ถ้ามีคนแล้วเอาละพูดมากเลย นะครับ ด้วยอะไรครับสามหกเก้า ด้วยสติปัญญาของเราด้วยภูมิปัญญาของเราเห็นไหม สามหกเก้า พอเข้าใจนะครับนี่มันเป็นมันเป็นหลักการเลยที่ แต่เราจะต้องมีสี่แปด สี่แปดก็คือทำงานหนักหน่อย นะครับต้องมีหนึ่งห้าเก้าก็คือขยันหน่อยคือเส้นนี้ หนึ่งห้าเก้าก็คือขยันหน่อย เส้นสองหกก็ให้เขารู้สึกว่ามีความยุติธรรมเกิดขึ้น เส้นสามห้าเจ็ดคือมีวงกลมสามวงกลมห้าวงกลมเจ็ดก็หมายหมายว่าเราได้เชื่อมสัมพันธ์ให้เขาให้คนอื่นที่พึงพอใจในตัวเราพึงพอใจในอะไรครับในความรู้ความสามารถของเราพึงพอใจในสิ่งที่เราให้ใจเขาพึงพอใจในคำพูดคำจาของเรา หรือฝีมือของเรา นี่แหละครับ หกแปด หมายความว่าจะโกรธจะเกลียดจะชังใครก็เก็บเป็นความลับไว้หน่อยเก็บอารมณ์ไว้อย่าแสดงออก ไม่ใช่ว่ากำลังไลฟ์สดอยู่มันก็จะมีคนแซวมาพอคนแซวมาด่าเขา กลับไปอย่างเงี้ย มันก็เป็นการแสดงออกที่ไม่ดีแล้วก็มัน เออถ้าไม่ชอบก็ผ่านไปได้นะคะอะไรประมาณนี้นะครับ เนี่ย ครบทุกเส้นยัง ครบทุกเส้นแล้วเห็นไหมเร็วไหม
สองสี่
สองสี่อ่าสองสี่คือเส้นรู้จักวางแผน อ่าสองสี่ก็คือเส้นรู้จักวางแผน มีใคร มีใครไม่เข้าใจเส้นบ้าง เข้าใจกันหมดแล้วนะดูง่ายไหมถ้าทำแบบถ้าแบบอธิบายอย่างนี้มัน ทำให้เราเข้าใจง่าย
ไว
เข้าใจง่ายแล้วมันก็เร็วด้วยเห็นไหมเสร็จแล้วไม่ถึงสิบห้านาที เมื่อกี้ชั่วโมง
ไลฟ์อยู่ไลฟ์อยู่ <laughs> ทีนี้
ไม่ได้
คือครับแสดงว่า <clears throat> ถ้าเกิดว่าถ้าเรามีทุกเส้นถึงจะดี
นะ
มีทุกเส้นถึงจะ perfect
perfect มันก็เหมือนมีวงกลมทุกวงกลมแหละ
ใช่ครับ
อ่ามันมีวงกลมทุกวงกลม
ก็คือการ ใช่แต่ทีนี้
ทีนี้มาดูเส้นสองนิสัยหรือเส้น เส้นเส้นที่ผมว่า อันดับแรกก็คือคนที่มีหนึ่ง สองสาม เจ็ดแปดเก้าจะเห็นว่าสี่ห้าหกไม่มีวงกลม มันจะเป็นมันจะเป็นการคู่ขนานนี้อันนี้คือเส้นสองนิสัย เส้นสองนิสัยสองสองบุคลิก สองวิญญาณนั่นหมายถึงว่า บางคนมีเป็นเจ้าทรงมีวิญญาณด้วยอย่างนี้เป็นอย่างนี้ หรือมีเจ้ากรรมนายเวร
โอ้ไม่มีสี่ห้าหกไม่มี
แต่ปีของเราของเรานี่ ของเราขึ้น
ไม่กลัวค่ะไม่มี
แล้วก็อีกอันหนึ่ง ขึ้นด้านนี้เหมือนกัน ตรงนี้ตรงนี้ว่างว่างว่างแล้วจะเป็นสามอันนี้นะครับ อันนี้จะเป็นขนมเปียกปูน บางคนสังเกตจะมีสี่มุมนี้นะครับ เส้นนี้ส่วนมากจะจะเป็นเส้นที่แบบ ถ้าอยู่ด้านความคิด ถ้าอยู่ด้านความคิดแสดงว่า เขามีเจ้ากรรมนายเวรตั้งแต่อดีตชาติแล้วก็ตามมาชาตินี้แต่ถ้าอยู่ด้านการกระทำหมายว่าชาตินี้เขาสร้างกรรม มันมีคนหนึ่ง มันมีคนหนึ่งเขามีเส้นเนี้ยเส้นเนี้ยเส้นเส้นเส้นนี้ เส้นนี้เส้นนี้มันเหมือนกันเนาะ เสร็จแล้วเขามีสองเจ็ดเก้าอยู่สองรหัสสองเจ็ดเก้าอยู่ด้านการกระทำผมเลยถามว่าเคยไปยุ่งเกี่ยวกับการทำแท้งไหมเขาบอกว่าเขาเคยทำแท้งมา แล้วมันสร้างกรรม เส้นนี้เป็นเส้นเรียกว่า บางทีมันจะเป็นพวกพวกเจ้าทรงทั้งหลายจะมีจะมีจะมีเส้นนี้ จะมีเส้นนี้
มันเปียกปูนด้วยใช่ไหม
ใช่ผมเปรียบปูน
กับสี่มุม
อย่างหลวงพ่อเมื่อกี้ให้ผมดูนี่จะให้ผมแก้ให้นี่หลวงพ่อเมื่อกี้ ไปมาท่านก็เคยไปยุ่งกับร่างทรงมา แต่ก่อนท่านแบบ
เคยเป็น
เคยเป็นด้วย
เหรอ
ใช่ไหม
อืม
นะท่านไปยุ่งกับร่างทรงมาแล้วทีนี้มัน แล้วเหมือนกับ บางทีเขาเรียกทำผิดครูผมก็บอกว่าท่านทำผิดครูนะ
อืม
นะ
อืม
บางคนบางคนแบบทิ้งขันครูนี่ไม่ไม่ไม่ขอขมาก่อน
อืม
ไม่ขอขมาก่อน คือเอาไปทิ้งเลยอย่างเงี้ย
อ๋อ
เหมือนเหมือนเหมือนวิญญาณนี่ ที่มาอยู่ตามศาลพระภูมิสมมติมาอยู่ขันครูที่เขาสร้างนี่เหมือนเราสร้างบ้านให้เขาอยู่นะ
ขันครูเนี่ย
ขันครูนี่เหมือนบ้านที่เราสร้างให้เขาอยู่ ที่เราไปทิ้งเหมือนเราเราไปทำลายบ้านเขาอะนะ
ผมเริ่มต้น
เหมือนหมอปลาหมอปลาขอทุบศาลพระภูมิเลย
โกรธแค้น อ่าโอเค
มึงอย่าอยู่เลย <laughs> มึงอย่าอยู่เลยตุ่มตุ่มเลยอย่างเงี้ยเนี่ยประมาณอย่างเงี้ย
อ่า อืม
จิตมันแข็งกว่าไง จิตอ่อนหนอนชัย
มันมันไม่เหมือนกัน
จิตอ่อนหนอนชัยถ้าจิตแข็งมันก็ มันก็มันเหมือนมีความต้านทานทีนี้ท่านท่านก็จิตอ่อน ท่านพอท่านจิตอ่อนจิตอ่อนปุ๊บท่านก็เกิดเลขสองไง วิตกกังวล เลขสองท่านเยอะ
ใช่ใช่ใช่
วิตกกังวล ท่านก็ไป ไปหามาเกือบทั่วประเทศแล้วเนี่ย
ดูทรงแล้ว
อ่า
น่าจะวิตกกังวลเยอะ
ไป ไม่รู้กี่สำนักแล้วก็ไม่หาย
ดูแล้ว
มาสำนักลาเป้เจอลาเป้ไปสามดอกก็ยังไม่หาย
ยังไม่ได้เปิดจิตเปิดใจ
เนี่ยก็เลยบอกว่าวันนี้เลย ทำพิธีขอเข้ามาให้ เนี่ยนี่ก็คือ ท่านก็มีท่านก็มีรหัส สองเจ็ดสองเหมือนกันเหมือนกัน แต่ทีนี้มัน แล้วท่านมีสองเจ็ดเก้าด้วยมันคือใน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 ช่วงอายุตรงนี้ท่าน ตกอยู่ในกรรม กรรมที่มันไปพัวพันมาไง ถ้าไปพัวพันกับสิ่งนี้บางที จิตอ่อนนอนชัยในในศาสนาพุทธเขาบอกจิตอ่อนนอนชัย นี่ แกถูกนอนชัย จิตเจ้าอะไร ต้องต้องจิตแข็งต้องแบบ ต้องถ้าถ้าอยู่อยู่ในศาสนาต้องแบบมีพระพุทธไม่ใช่ว่าเป็นแค่ปาก
พระธรรมพระสงฆ์
ต้องมีพระพุทธเป็นที่พึ่งจริงๆ
คือ คือเรื่องแข็งคือศีลคือความแข็งของพลังจิต
ใช่ใช่ต้องต้องต้องแก่กล้าต้องแบบมีแนวทาง
มาจากศีลนั่นแหละ จากศีลไม่ดีอะไร
ศีล
ศีลนะใช่
ก็ไม่ดี เหมือน มัน
จากศีลนี่แหละ
เหมือนผมเหมือนผมวิเคราะห์วิเคราะห์
ทีนี้ก็คือ คือ ให้เห็นให้เห็นให้เห็นสภาพความจริงที่แบบอย่างนั้นเลย
ถ้าถ้าศีลไม่ครบก็จิตวิญญาณรั่วเข้าไป
มันก็อยู่ที่จิตเรานะแล้วก็
ศีลไม่ดีจิตมันก็ไม่ดีตกพี่ตก
มันจิตก็จิตก็จิตก็เกี่ยวกับอารมณ์อีกอะ อารมณ์กรรมอารมณ์อารมณ์ อารมณ์มันพาไปอย่างเงี้ยอารมณ์มันเป็นกรรม เนี่ย ถ้ามาศึกษาเรื่องจิตวิญญาณนี่มันมันลี้ลับ <coughs> มันลึกซึ้ง
แล้วหนู
มันไม่มันไม่เห็นตัวตนน่ะ
บางทีหนูก็งงบางครั้งอะเราศีลไม่ดีเราเป็นผู้หญิงทำไมทำไมเราเป็นผู้ชายมากกว่า
เนี่ยมันก็แสดงออกใช่ไหมมันก็มีบางครั้งมันก็อยากจะแสดงออก
ว่า
เป็นอารมณ์ คือเราต้องเข้าใจว่า เรานี่มันเกิดมากว่าจะมาเป็นคุณวาสนาเนี่ย กี่ภพกี่ชาติบางชาติเราก็เป็นผู้ชายไง บางชาติเราก็เป็นไอ้ลาเป้เนี่ย
จิตจิตเราผู้ชายจิตเราจิตเราผู้ชาย
ไม่
บางครั้งอะเราเราต้องไว้ใจตัวเองนะเวลาเขาเกิดร้ายขึ้นมานี่แบบมันลาก ถึงได้เลยแต่แต่เขาก็ไม่มีตัวตัวดึงไว้
นะบางทีมัน มันคุมบางทีมันคุมไม่อยู่
เออมันคุมไม่อยู่
มันคุมไม่อยู่ ว่าจิตอ่อนน้อมใจเป็นใจ มันพูดเลือกผิดมันยากมัน ละเอียด
บ้านเพื่อนเขาเขาที่สองเจ็ดเก้าเขาจะหาวิธีแก้ตรงไหน
สองเจ็ดเก้าก็ปิดทองเลขเจ็ดไง
ติดเลข เพราะว่า มันต่อเรื่องอยู่เรื่อย
ใช่มันมีหนี้สินมาเกี่ยวมันมีค่าใช้จ่ายมาเกี่ยว
ค่าใช้จ่าย อุดไม่รั่วอยู่เรื่อย
ใช่ใช่ใช่มีค่าใช้จ่ายมาเกี่ยวข้องแล้วมันก็จะมีเรื่องราวตามมา
เดี๋ยวเงินหายเดี๋ยว โดนขโมยอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ใช่มันของสูญหายเยอะแล้วต่อไปก็สุขภาพอีก รีบให้เขารีบทำเลย
ไม่ได้ทำอยู่
รีบทำเลย
เลขที่สามสี่ทับสี่
สามสี่ทับสี่ ปิดทองเลขสาม เหลือสี่สี่แปดก็
ดีคูณเลย
รหัสเศรษฐีเลย
สอง แปดเอออ่าหัวเข้าแปด
รหัสเศรษฐีเลย
สามหนึ่ง
เดี๋ยวปิดทองเลขสามเลยนะทำป้ายเลย
หนึ่งสามก็นั่นแล้ว
อันนี้คือต้องทำชาร์จขึ้นมา
สี่ไว้ก่อน ครับ
อะไรนะ
ชาร์จขึ้นมา
ชาร์จอะไร
จะปิดตรงไหนดีอาจารย์
อืม
ปิดหนึ่งกับสาม
ได้
ไม่ทองคำเปลวร้อยเปอร์เซ็นต์
มันจะ <coughs> มันจะเห็นเห็นตัวเลขอยู่
ทำสวย บ้านเลขที่
เหมือนเราแต่งสีบ้านนะ
สามหนึ่งสามกับห้าสาม
ให้แปะตัวเลขอ่ะ
อ๋อ อันนี้
ไม่
ใหม่ก็ได้พี่ บ้านใหม่ ขอเลขทะเบียนใหม่
ห้าสี่แปดนี่โอเคเลย
ขายที่พอดี
เพราะเลขที่ห้าสี่แปด
พอได้ขายได้
ห้าสี่แปด จริงๆมัน มันมันมัน ใจอยากให้ปิดเลขแปดนะ
ให้เป็นเก้าอย่างเดียว
เหลือแต่เหลือแต่เลขสี่ห้าสี่ ห้าสี่ฉลาดปราดเปรื่องแล้วก็ วาจาเป็นทรัพย์
เก้า
สองเก้าเนี่ยดีแล้ว
เก้าก็สิบเอ็ดเลย เก้าก็สิบเอ็ด
ทำเทคโนโลยีและออนไลน์เนี่ยเหมาะแล้ว
เออ บล็อกตลอดอ่ะ
อยู่บ้านอยู่บ้านสอง
ดีแล้ว
แล้วเก้าสามตัว
หลังบ้านบ้านหนึ่งสองหนึ่ง
ล้านล้านแตกตลอด
เก้าสามตัวเก้าสามตัวมันแบบ
ธรรมะอย่างเดียว
เหมือนกับไม่อยากยุ่ง
เออหลุดแล้วพวกนั้นหลุดแล้ว
ยุ่งเกี่ยวกับใครไง
เก้าสามหลุดแล้ว แต่สองก็เก้าไปไหนทำอย่างเดียวแล้ว หลุดแล้วไม่เอาอะไรแล้ว
เอาน้อยยังหิวข้าวกันหรือยัง หิวแล้วเชิญเลย
เอาเลขเอาเลขหวยก่อนไหมจะเอาเลขหวยก่อนหรือเปล่าไม่กินข้าว
เลขหวยนี่ ผมสอนที่บ้านผมผมเก็บคนละพันเก้า
สอนที่นี่ คนละเก้าบาท
เดี๋ยวนี้สอนสอนรหัสชีวิตไม่มีใครมาเรียนเลยสอนหวยเลย สอนคำนวณหวยคนสมัครเยอะเลย
โอเค เที่ยงพอดี
มากินข้าว
ขอบคุณโปรตุ้ย
ครับ
สาธุ หายใจลึกๆโอมกันหนึ่งครั้ง
ตอนบ่ายตอนบ่าย